แบงค์แปดสิบแบบไหนนะครับเพื่อนๆที่มีค่า แปดหมื่น นะครับแบงค์แปดสิบ บาทนะครับแบบไหนนะครับที่มีค่า แปดหมื่น นะครับมาดูกันเลยนะครับเลขนะครับต้องเบิ้ลแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเลขต้องแบบนี้นะครับศูนย์ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวนะครับแล้วก็ทอธงเลขเก้านะครับเห็นกันช้าๆชัดๆแบบนี้แล้วใช่ไหมครับก็เอาเป็นว่านะครับแบงค์ที่มีมูลค่า แปดหมื่น แบบนี้นะครับแบงค์มูลค่า แปดหมื่น แบบนี้นะครับเป็นแบงค์แปดสิบ บาทนะครับเพื่อนๆที่มีเลขศูนย์ทั้งหมดนะครับเบิ้ลมาเลยนะครับสอง สี่ หก เจ็ดตัวนะครับข้างหน้าเลขเก้านะครับแล้วก็ทอธงนะครับแล้วก็ศูนย์ เจ็ดตัวนะครับแบงค์แบบนี้สิครับมีค่านะครับเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากได้แบงค์ใบนี้มูลค่า แปดหมื่น นะครับตีให้เพื่อนๆในราคานะครับ สามหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆ สามหมื่น บาทนะครับสำหรับเลขแบงค์ที่มีศูนย์นะครับทั้งหมดแปดตัว เจ็ดตัวครับพูดผิดเจ็ดตัวครับ